สวัสดีค่ะพบกับพี่นาอีกแล้วนะคะพบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะเช้านี้พี่นาจะพาเพื่อนๆไปดูเนาะนกที่พี่นาจับคู่นะคะว่านาตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างเนาะก่อนจะไปก็ชมผีเสื้อสีแสนสวยเนาะสีเหลืองๆอยู่ในต้นอัญชันแทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะสวยงามมากเนาะ ปลาค่ะไปชมนกกับพินาเนาะพี่นาไม่เปิดกรงเข้าไปข้างในนะคะพี่นาให้ดูคู่นี้ค่ะคู่ของเหลืองกับฟ้าน้ําทะเลเนาะโอ้โหแปบ๊บเดียวค่ะแปบ๊บเดียวเองเขาก็จับคู่กันแล้วนะแล้วก็เหลืองก็เข้าไปอทำความสะอาดลังแล้วค่ะเก็บโน่นกวาดนี่ทั้งที่เป็นอันนี้เป็นลังใหม่นะคะลังใหม่ที่พินาพิ่งใส่เข้าไปเหลืองก็ไปทําความสะอาดใหญ่เลย แต่พี่นายังไม่เห็นว่าเขาบอกรักกันนะแต่เขาคอเคลียกันเขาบอกรักกันตอนไหนเราก็ไม่เห็นเนาะแต่ว่าแน่นอนคู่นี้เขารักกันแน่นอนเนาะแต่ทาความสะอาดรังแล้วนะเดี๋ยวเขาก็บอกรักกันแล้วน่ารักมากๆเลยค่ะคนจริงอ่ะพี่นาให้เขาอยู่รังนี้ชั่วคราวเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขามีลูกก่อนที่บ้านใหม่ของพี่นาจะเสร็จนะพี่นาก็จะปล่อยเขา น่าารักมกมเลยฟ้านี่เป็นฟ้าน้นำทะเลนะคะฟ้าน้ำทะเลสวยสวยฟ้านี้พี่นาชอบมากยายขอถ่ายวีดีโอหน่อยนะเหลืองนะอย่าเพิ่งรำคาญยายนะลูกสวยมากเลยค่ะ าหรหลักของเขาก็มีธัญพืชแล้วก็ข้าวโพดนะคะแล้วก็ขนมปังเงหลืองทก้งล่างกันหมดเหลืองจา้างล่างกันหมดเหลืองตัวนั้นก็เป็นเหลืองตัวคู่นะคะเหลืองตัวผู่นะ,ะ,ะน้นเขาก็จับจับคู่กับขาวคือถ้าเขาจะจับคู่กับขาวนั่นแหละ มนรูพ้พ่นาจะต้องตัดเสียงหรือเปล่าข้างบ้านเปิดเพลงดังๆค่ะยังไงก็ชอบสีเหลืองมากกว่าค่ะพี่นาก็พามาชมเนาะการจับคู่ให้นกนะคะให้นกมาอยู่อสมมุติเราเราเห็นคู่ไหนเขามีความเป็นไปได้นะคะแล้วก็ ก็มีมีปัญหากับตัวอื่นเราสามารถจับแยกมาได้นะคะทาให้เราได้ลูกนกไวด้วยละ่ะเหมือนกับขาวกับฟ้าเนาะพี่นาจับมาเขาก็ได้ลูกแหละทําให้เขาได้ลูกไวด้วยแล้วก็เออไม่เป็นการรบก,กวนชาวบ้านแล้วก็อย่างหนึ่งเขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัวของเขาอะอ พี่นาก็พามาชมเป็นคลิปสั้นๆนะคะถ้าชอบคลิปนี้ของพี่นาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้พี่นาบ้านสวนฟาร์มด้วยเนาะเข้ามาในเขตบ้านสวนฟาร์มก็ได้ยินเสียงสัตว์เลี้ยงคุยกันจุกๆิจุ๊กจิกนะแต่ว่าพี่นาไม่ได้อยู่ในแหล่งชุมชนเนาะก็ไม่ได้เป็นการรบกวนใครเนาะเป็ดไก่ห่านแพะ นกนะคะคุยกันทั้งวันจ้ะบ๊ายบายแล้วพบกับพี่นาคิดต่อไปนะจ๊ะสวัสดีจ้า